การรีวิวหนังนะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะครับ ช่วงปีใหม่พอดีนะครับผมแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเลยก่อนปีใหม่นะฮะว่าจะอัดคลิปนะ ลงหนังนะคือลง DVD ที่เข้ามานะแต่ว่ามันไม่มีเวลานะครับ ก็เลย ผัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเข้าปีใหม่นะก็เลยไม่ได้รีวิวลงคลิปอะไรเลยนะฮะต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันยุ่งจริงนะฮะก็คือมันมีหนังลงแหละมันมีหนังเข้ามาสั่งหนังเข้ามานะครับ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสจะได้รีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่ามันมีเรื่องอะไรเข้ามาใหม่ ๆ บ้าง นะครับ ในสต็อกหนังของผมนะ โอเคนะครับในตอนนี้ก็มันยังอยู่ในช่วงปีใหม่นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับมาทุกท่านทุกๆคนนะครับ พี่น้องที่รักการดูหนังนะครับ ที่เข้ามาชมช่องผมนะครับ ติดตามช่องผมหรือแวะเข้ามาดูไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะฮะผม ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะก็ขอให้นะครับ ปีใหม่นี้นะครับขอทุกท่านนะครับ ก็มีความสุขความเจริญนะครับ ในการดำเนินชีวิตนะครับ ผม คิดยังไงก็ ขอให้สมความปรารถนานะครับ แล้วก็คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ทองไหลมากองนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ คุณพระรักษาครับเทวดาคุ้มครองนะครับ ผม ทำอะไรก็ อย่าติดขัดนะครับ ให้ไหลลื่นให้ไหลลื่นเจริญเจริญขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ ผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ที่เข้ามาชมนะครับ ผมโอเค อันนี้ก็มาเข้าสู่ของโหมดของ หนังแผ่นนะครับที่ได้มาครับ ตอนที่ได้มาก็ช่วงนี้มันเป็นหนังที่ แบบ สั่งออนไลน์ซะมากกว่านะครับก็บางทีก็ไปประมูลมาบ้างตอนนี้แอปอะไรผมก็ไม่ค่อยจะได้เข้าไปซื้อแล้วแต่ว่ามันมีอยู่ ช่วงหนึ่งที่เขาจัดโปรนะครับร้านเขาจัดโปรผมก็เลยไปเอามานะครับ ผมก็ไปสั่งมานะครับ เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อๆไปเพราะว่าตอนเนี้ยหนังผมที่สั่งมายังไม่ได้รีวิวมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะมันถึงก็เยอะมากเยอะนิดนึงครับผมโอเคอันนี้ก็มารีวิวหนังเรื่องแรกกันนะครับ ผมขอเปิดโทเรื่อง นี้ก่อนครับนี่ครับมันจะเป็นหนังเก่าแล้วนะเรื่องนี้นะครับนางพญางูขาวนะครับในเวอร์ชันของเจ็ตลีนะครับผม หรือลีหลิงเจียนะครับ อันนี้ผมเคยมีแล้วนะ แต่ว่า แผ่นมัน เป็นอะไรไม่รู้คือตอนแรกมันดูได้นะมันดูได้ จบนะ แต่พอผมกลับมาดูใหม่นะครับ แล้วมันถึงครึ่งประมาณกลางๆเรื่องแล้วมันก็เล่นไม่ได้อีกเลย คือมันหยุดแล้วมันก็เด้งออกแล้วก็เลยดูไม่ได้เลย ผมก็เลยสั่งใหม่ มันเป็น กล่องสวมเหมือนกันนะแต่ว่ามันคนละปกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นปกเก่าผมชอบปกเก่ามากกว่ามันสวยดี ผมก็เลยเอามาใส่อันนี้เลย มันสว่างขาวดีด้วยนะปกใหม่ที่ผมได้มามัน คือมัน ออกทะมึนทะมึนนิดนึงนะฮะมืดๆผมก็เลยไม่เอามานะครับ ก็เลยใส่ปกสวมอันนี้แทน โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นปกสวมสไลด์ข้างนะครับ ปกสวมสไลด์ข้างนี่ครับ นี่ก็อันเก่าเลยนะครับเปลี่ยนแค่แผ่นนะแผ่นมันไม่รู้เวลามันเสียก็เลยเอานี้มานะครับผม เป็นปกสวมสไลด์ข้างนะครับพิมพ์นูนนะสวยๆนะครับผมปกมันสวยดีกล่องสวยดีนะ โอเคอันนี้ผมก็ไม่ได้ห่อใหม่นะครับ อันเก่ามันไม่ได้ห่อมานะฮะผมเลยมาห่อใหม่ โอเคนะครับอาจจะไม่สวยนะแต่ว่ามันกันรอยเฉยโอเคนะครับอย่างที่เคยบอกไว้นะครับผม ก็เป็นหนังแนวรักโรแมนติกนะใครชอบดูแบบ หนังที่แบบเกี่ยวกับ ออกแบบแนวรักโรแมนติกแบบแฟนตาซีอย่างเงี้ยก็หามาดูได้เลยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งมันสนุกดีแล้วมาทำใหม่นะครับในเวอร์ชันของหลินเจียนะครับอันเก่าก็ดูสนุกดีนะครับ ดูมันดีนะแต่พอมาถึงไอ้ของตกเป็นของเจลลี่ก็มันหนังสมัยใหม่มันก็ CG มันก็เยอะมันก็เลยทำให้น่าดูขึ้นอีกนะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็ ระบบภาพเป็นนะครับระบบภาพเป็น16 16:9 เนาะนะครับผมตาผมก็ไม่ค่อยดีแล้ว16:9นะครับเสียงไทย 5.1 นะครับ แมนดารินนะครับ DTS 6.1 นะครับ Chinese 6.1 เนี่ยเขาเขียนมาอย่างนี้นะ แล้วก็แมนดาริน 6.1 แค่นั้นเองแล้วก็ซับไทย นะครับด้านหลังเป็นอย่างนี้ นะครับผม ใครชอบแนวหนังของเจ็ตลีหรือ แนวแฟนตาซีอย่างเงี้ยต่อสู้อย่างเงี้ยครับอภินิหารนี่ก็หาเก็บไว้ได้เลยครับอีกอย่างเจ็ตลีก็สุขภาพก็ไม่แข็งแรงนะครับอันนี้มันนานแล้วแหละนะหนังมันนานแล้ว ครับวันนี้ก็ไม่มีผลงานของพี่เจ็ตลีออกมาเลยนะครับ โอเคหนังอันนี้ปี54นะหลังน้ำท่วมปีเดียว นะครับผม ปี54โอเคนะครับผมต่อมาขอผ่านต่อมาเป็น เรื่องนี้ครับNow You See Me นะครับผม ก็ เป็นอาชญากรปล้นโลกนะครับเป็นหนังแนวปล้นนะแต่ว่าทำออกมาได้ดีนะมันเป็นหนังแนวปล้นที่เราเห็น ทั่วๆไปนะครับผมก็ชอบดูหนังแนวปล้นนะแต่ว่ามันเอาเกี่ยวกับพวกมายากลเข้ามาสอดแทรกนะครับทำให้ดูหนังมันดูสนุกขึ้นดูมีอรรถรสขึ้นนะก็เลยแบบอย่างใจผมชอบพวกแบบไอ้มายากลพวกนี้ด้วยนะ ก็เลยทำให้ดูหนังผมชอบดูเรื่องนี้เลยทำให้หนังมันน่าดูขึ้นเลยครับอันนี้ก็เป็น กล่องสวมสไลด์ออกบนล่างนะเป็น กล่อง พลาสติกแข็งนะเดี๋ยวผมเอาออกให้ดู เนี่ยเป็นกล่อง คริสตัลแข็งมาเลยพลาสติกแข็งโป๊กๆมาเลยนะ นะครับ กล่องใสๆมาเลยอันนี้ผมเข้าไปซื้อในเว็บนะไปซื้อในเว็บนะครับในกลุ่มนะครับผมก็เขาขาย อะไร60 บาทนะตกเรื่อง30เนี่ยก็เลยเอามานะครับผมก็เลยพอดีขายคู่แพ็คคู่เลยก็เลยเอามาพร้อมกันเลย นะครับผม เอาข้างใน นี่ครับสวยดีนะครับ กลัวอย่างเดียวหนึ่งผมกลัวตอนเอาออกนะแล้วแบบลึกด้วยนะแล้วลึกอย่างนี้ด้วยนะ กลัว ระแวงระหว่างแกนกับแผ่นอันไหนมันจะหักก่อนกันแค่นั้นเองถ้าไม่ระวังก็บรรลัยนะครับผม แล้วไม่มีกล่องทดแทนด้วยนะครับไม่มีด้วยมีแต่กล่องแบบเป็นทั่วไปกล่องพลาสติกดำใสทั่วไปแค่นั้นเองโอเคนะครับ ใครได้อย่างนี้ไปก็ระวังแกนกับแผ่นแล้วกันดีๆแล้วกันนะโอเคนะครับ โอเคอันนี้ก็มาดู รายละเอียดก็เหมือนเดิมนะครับอังกฤษ 5.1 ไทย 5.1 นะครับก็ทับใส่อังกฤษทับ ไทยอังกฤษนะครับผม หนังว่าปี 56 นะครับผมปี 56 นะครับผมโอเคก็สวยดีนะครับอยากดูอยากได้มานานแล้วนะฮะ โอเค ถ้าใครชอบหนังแนวปล้นเก็บพวกมายากลอะไรก็ หาได้เลยครับโอเค ผ่านนะครับต่อมาเรื่องนี้ต่อมาภาค2เลยครับ Now You See Me ภาค2นะ เป็นปกสวมธรรมดาทั่วไปนะ ผมได้มาเนี้ยผมบอกได้เลยว่ากล่องแบบเน่ามากผมก็ไม่รู้เขาเก็บยังไงนะ กล่องแบบเน่าเลยแหละแบบซีดแล้วมีคราบอะไรไม่รู้แบบสกปรกสกปรกต้องเอาน้ำเช็ด ได้มาเช็ดถูแล้วแผ่นหลุดมันด้วยนะอันนี้แผ่นหลุดนะมันก็เลยมันถูกก็เลยเอามาแผ่นหลุดเป็นรอยนะแต่ว่ามันดูจบ นะมันดูจบไม่กระตุกอะไร มันแบบมันเก่าเลยมันทำหนังแบบ หนังเป็นไอ้นี่เลยนะมันมามือหนึ่งนะมันห่อซีลมือหนึ่งมาแต่ว่าสภาพมันสกปรกเก่ามากเลย นะแล้วดู กล่องแตกชำรุดด้วยข้างใต้เนี่ยชำรุดด้วยเห็นนะนั่นแหละนะ อันนี้กล่องใสๆข้างใน นะเนี่ยข้างในก็เป็นอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวมาดูแผ่นกันมาดูแผ่นเนี่ยดูคุณดูอ่ะเป็นรอยอ่ะที่หน้ามันขายถูกคู่กันถ้าเห็น เนี่ยเป็นรอยนะแต่มาดูได้อยู่นะผมก็เลยเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ้นี่มันเช็ดออก แต่เช็ดต้องระวังนะเดี๋ยวมันจะเพิ่มรอยเข้ามานะแผ่นแบบแย่มากเลยแผ่นหลุดมาด้วย แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกเพราะเขาลงรายละเอียดว่าแผ่นหลุดนะรับได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยมา โอเค นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันแนวปล้นเหมือนกันนะภาค2ดูสนุกดีนะครับนักแสดงเยอะด้วยนะ โอเครายละเอียดเหมือนเดิมนะครับอังกฤษไทย 5.1 ไทย 5.1 นะครับแล้วก็ ซับไทยอังกฤษนะโอเค หนังปีอะไรเอ่ย55อะไรไม่รู้59นี่จางๆแล้วนี่โอเคนะ โอเคครับ โอเคขอผ่านนะครับโอเคผ่านไป มาในโหมดของหนังไทยกันบ้างวันนี้หนังไทย คลิปนี้หนังไทยเยอะหน่อยนะ โอเคต่อเรื่องแรกมาเลยครับหนังไทยเรื่องนี้นะต่อมาเรื่องนี้ครับ ทองสุก13นะครับผม ในบรรดาหนังที่ผมดูหนังผีนะผมชอบดูหนังผีนะ คือเปลี่ยน feel นะมาดูหนังผีในบรรดาหนังผีนะมันจะเป็นแบบ หนังต่างประเทศกับหนังไทยเนี่ยมันหนังผีเหมือนกันคือหนังสยองขวัญเหมือนกันแต่ว่ามันถ้าให้เปรียบดูนะเปรียบมวยดูนะผมว่าผีไทยแม่งน่ากลัวสุดละ นะ ทำออกมาได้แบบน่ากลัวที่สุดแล้วที่เราเห็นแบบซอมบี้อะไรเงี้ยแบบหรือ jump scare อะไรมันต่างประเทศเขาจะออกในแนวนี้มากกว่านะฮะผีก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเน้นไปทางที่แบบ แบบ ทำให้ดูแบบตกใจมากกว่านะฮะ jump scare อะไรแบบนั้นมากกว่าของเรานี่แบบหลอนดีนะหลอนแบบไทยๆดีโอเคนะครับอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะที่ผมไปซื้อในแอปนะ มันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย เพื่อนในที่โดนแกล้งอะไรฮะเหมือนแบบในกลุ่มเพื่อนเขาไม่ค่อยจะยอมรับเท่าไหร่โดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ไปมาตายกันหมดเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะโอเคหนังดูสนุกดีนะเรื่องนี้นะครับหนังสยองขวัญนะ โอเคทองสุข13หนังว่าปี56หนังเก่าๆนะเก่าๆนะ เป็น DVD 9 ระบบภาพเป็น 16:9 นะครับไทย 5.1 ไทย 2.0 นะโอเคเรามาดูข้างในกันนะครับ ก็นี้ครับแผ่น ข้างในเป็นอย่างนี้ไม่ได้พิมพ์อะไรมาให้ ครับขาวๆ ใสๆน่ากลัวดีนะครับหนังผีไทยแม่งน่ากลัวสุดแล้วเปรียบมวยดูนะเอาเปอร์เซ็นต์เยอะเลยนะหนังผีไทยแม่งน่ากลัวสุดละ นะฮะหลอนดีกระตุกจิตดีนะฮะ หลอนแบบไทยๆ โอเคนะครับนี่ครับชอบสยองขวัญนะครับหนังไทยก็หน่อยนะ โอเคหนังไทยออกมาแบบดีๆน่ากลัวน่ากลัวมันไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่จะเน้นไปทางขบขันอะไรแบบนี้จะมากกว่านะครับโอเค ต่อมาเรื่องนี้ นี่นะครับหนังในตีสามนะตีสามตีสามโอเคอันนี้ก็ไปซื้อในแอปมาถูกๆมานะครับผม โอเคไม่ใช่ ในนี้เด็ในกลุ่มหนังของผมดิไม่ใช่ในแอปนะอันนี้ โอเค อันนี้มันเป็นหนังเรื่องเล่านะประมาณ3เรื่องมั้งในนี้นะตีสามเนี่ยนะ ก็น่ากลัวอยู่นะครับอาจจะไม่ใช่เหมือนเรื่องแรกแต่ว่ามันก็ถือว่าโอเคอยู่นะสนุกดีนะแต่ที่ผมชอบก็คือ ตอน OT อ่ะผมชอบดูนะฮะมันน่ากลัวดี OT แกล้งจนเกิดเรื่อง ในนี้เนี่ยเรื่องที่2มั้งเรื่องที่2นะ2หรือ3เนี่ยน่ากลัวที่สุดละนะ โอเค ก็ระบบภาพเป็น 16:9 DVD 9 นะครับเสียงไทย 5.1 ไทย 2.0 นะครับ อันนี้ก็เป็นปกใสมา ไอ้พวกประมาณพวกตีสามตีสี่ 5แพร่ง6แพร่งอะไรเนี่ยนะผมไปตามหาเก็บนะอันนี้ข้างในนะครับปริ้นมาให้น่ากลัวดีนะครับสีดำๆนะ แต่ว่าโอเคอยู่นะน่ากลัวอยู่นะครับ หนังผีก็หนังผีเรื่อยๆเลยไหลมาเลยอะฮะอันนี้ โอเคขอผ่านนะครับนะ ต่อมาเป็นหนังรักโรแมนติกนะครับ รักสุดทีนะครับผมนี่อันนี้ นักแสดงเลยก็คุ้นๆหน้ากันอยู่นะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นกล่องสวมสไลด์ข้างนะอันนี้ผมเคยมีมาแล้วนะแต่ว่ามันใช้ไม่ได้หมดเลยตั้ง2แผ่น นะผมก็เลยสั่งซื้อมาไปเห็นในกลุ่มขายหนังอะไรเงี้ยผมก็ไปซื้อมาแล้วมันก็คิดว่า น่าจะดูได้แหละเพราะว่าถ้าไม่ดูไม่ได้ก็คงไม่มาลงขายนะฮะผมก็เลยเอามาตัดสินใจเอามานะพอดีอยากได้พอดีเพราะว่าหนังเรื่องนี้ผมเคยดูครั้งหนึ่งที่ผม ยังไม่ได้กลับมานี่ผมไปอยู่กระบี่มาประมาณ6เดือนนะอันนี้บอกเฉยๆนะฮะเสริมเข้าไป อะไรไปอยู่กระบี่6เดือนแล้วผมก็ได้ดูหนังเรื่องนี้มันก็เลยเป็นความทรงจำที่ดีนะความทรงจำที่ดีที่โน่นแล้วก็ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วผมก็เลยสั่งซื้อมานะครับผมโอเค อันนี้หนังน่าจะเป็นรักโรแมนติกนะแล้ว romantic comedy อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวความรักล้วนๆอ่ะ ตลกดีนะครับผมชอบดีชอบดูนะฮะตลกดีโอเคครับอันนี้ก็เป็น นี่กล่องสวมสไลด์ข้างนะโอเค อันนี้ดูดิยังไม่เอาออกเลยตัวนี้เอาเดี๋ยวออกเลยแล้วกันนะเกะกะนะ อันนี้ก็แผ่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะใสๆไม่มีปัญหาอะไรนะแต่มีรอยนิดนึงรอยขนแมวน้อยนึงอะไรเงี้ย รับได้อันนี้เป็นหนังมือสองนั้นเลยนะครับที่ได้มาก็เป็นหนังมือสองซะส่วนใหญ่ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบหนังแนวหนังไทยแนวรักโรแมนติกตลกๆนะก็เอามาได้เลยสะสมไว้ได้เลยนะครับมา นะ ต่อมาเรื่องนี้ครับ หนังไทยครับสู่คู่กู้โลกนะครับผมหนังตลกเหมือนกันหนังตลกนะฮะหนังตลกมัน คือหนังคลายเครียดเลยอ่ะดูเรื่องนี้นะมันนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคือหนังมันออกแนวตลกซะมากกว่านะครับ นำแสดงโดยนะครับพี่หม่ำนะครับแล้วก็พี่เปิ้ลนาคอนนะครับตลกดีนะครับอันนี้ผมดูที่ไหนนะจำไม่ได้ละ น่าจะที่กระบี่นั่นแหละนะถ้าจำไม่ผิดผมก็เลยเอามานะครับ น่าจะใช่โอเคนี่เรื่องนี้ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ให้ดูทั่วๆกัน อันนี้ก็มาจากไอ้นี่ในกลุ่ม แหละหนังขายหนังเหมือนกันเนี่ย ข้างใน นี่ข้างหลัง ข้างใน เปิดให้ดูนะครับแผ่นยังใสกิ้งๆอยู่เลยนะ โอเค เรามาดูระบบ เสียงกันเลยนะครับระบบเสียงเป็น โอ้ยโดนบังตายแล้ว โอเคน่าจะนี่อยู่นี่ไทย 5.1 แล้วก็ไทย 2.0 แล้วก็ระบบภาพเป็น 16:9 นะหนังเมื่อปี 55 นะครับหนังปี 55 โอเคนะครับใครชอบหนังแนวรักโรแมนติกตลกปกฮาแล้วก็หามาได้เลย นะครับผมโอเคนะครับ ต่อมานะครับเรื่อง นี้ครับสารแน10ล้อนะครับหนังตลกอีกแล้วครับผม comedy ฮากันไปนะครับนักแสดงก็ ชุดสารแนนะครับผม ก็เท่าที่ทำออกมานะผมชอบเรื่องนี้มากที่สุดเลยนะที่ทำเป็นหนังนะผมชอบอันนี้มากที่สุดเลยมันสนุกดีข้างหลังหลังๆมันอาจจะเวอร์วังอลังการไปนิดนะแต่ผมก็ยังชอบอยู่นะเรื่องนี้นะครับตลกดีนะครับคลายเครียดได้ดีเลยนะฮะ นักแสดงก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับผมกล่องสวยมากเลยนะกล่องสวยนูนสดใสดีนะนี่ข้างหน้าข้างหลังโอเค แล้วก็มาดูข้างหลังกันระบบ เสียงนะครับก็เป็นไทย 5.1 นะครับผม หนังเมื่อปี 53 5.1 นะครับผมหนังปี 53 โอเคตามนี้เลยนะข้างหลังนะไปดูเอานะจ๊ะ ข้างในก็เป็นอย่างนี้ นี่ ข้างหลัง นี่อันนี้ก็ไม่เอาออกเลยเอาออกเลยแล้วกันดู โอเคนี่ข้างใน แผ่นยังกิ้งๆอยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยไปเปลี่ยนกล่องมันนะเพราะว่ากล่องมันไม่ค่อย work กล่องมันแบบ กล่องมันสีดำไม่สดใสเลยนะผมค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง หนังก็เป็นรอยริมๆอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาในการเล่นในการอ่านของแผ่นนะครับ โอเค เอาละครับ อันนี้หมดแล้วจ้าชุดแรกเอาชุดแรกไปก่อนนะชุดแรกไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวอาจเป็นคลิปเรื่อยๆไปเดี๋ยวมันจะมีการตัดต่อเยอะนะครับผม เดี๋ยวมันจะใช้เวลามากนะครับผมเน็ตก็ไม่ ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม โอเควันนี้ก็ ชุดแรกไปก่อนนะโอเคแล้วมาติดตามกันใหม่ในชุดต่อไปนะครับคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคสวัสดีครับ